ขึ้นอันแรก เพื่อที่จะให้พี่น้องที่มาชุมนุมในที่นี้ เริ่ม จุดกันต่อในสถาบันต่อไปครับ ผมอยากบอกในที่นี้ว่า นักศึกษาทุกคนที่จัดงานนี้ เขาไม่ใช่ผู้สื่อข่าว เขาไม่ใช่โทรโข่ง แต่เขาเป็นคนจุดไม้ขีดครับ จุดไม้ขีดอย่างไร ในห้องที่มันมืด เรายังหาแนวร่วมไม่ได้ เราบอกว่าอยากให้ห้องมันสว่าง เราเลยทำการจุดไม้ขีดขึ้นหนึ่งอันครับ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คนที่เห็นด้วยและอยากให้ห้องมันสว่างขึ้น จะช่วยกันต่อไม้ขีดอันนี้ให้มันสว่างทั้งห้องครับ และถ้ามันสว่างมากพอเป็นไฟลามทุ่ง ขอให้มันไหม้เอาพวกความจัญไรในประเทศนี้ออกไปครับ ก่อนผมขึ้นเวทีในครั้งแรก ผมมักจะเดิน ถามว่า ตอนนี้ มึงมีแผนอะไรบ้างในหัว จะทำอะไรไหม การขึ้นเวทีครั้งแรกเนี่ยมันสอนให้ผมรู้ว่าระบบเส้นสายในเมืองไทยนั้น มันโคตรเยอะเลยครับ ผมโดนครู ผมโดนความกลัวเข้าครอบงำจบไปแล้วมึงจะมีงานไหม ใช่ไหมครับ คือตอนแรกเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลคือผมขึ้นมาท่ามกลางสปอตไลท์ทุกคนล้วนจำผมได้ ทุกคนล้วนจำได้